สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ ยามเย็นวันอาทิตย์วันนี้นะคะครูเติ้ลพามาเข้าสวนค่ะ และจุดๆนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่เคยพามาทำคลิปละมุดกระสวยมาเลไปแล้วนะคะ ย้อนกลับไปก็เกือบเกือบหนึ่งปีค่ะ และนี่นะคะ คือต้นละมุดกระสวยมาเลค่ะ เป็นละมุดสายพันธุ์ที่ บ้านสวนคุณครูของเรานะคะทำคลิปไปแล้วก็แนะนำว่ามีกิ่งพันธุ์ละมุดกระสวยมาเล จัดจำหน่ายแล้วก็จะส่งออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ ต้นนี้อายุประมาณปีกว่านะคะ ความดกนะคะ วันนี้พามาดูความดกนะคะ แล้วก็มาดูว่าละมุดกระสวยมาเลเนี่ยทยอยออกผลผลิตนะคะ ในหนึ่งต้นเนี่ยมีหลายๆรุ่นด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ กระสวยมาเลก็ลักษณะของผลนะคะ ก็จะยาวแหลมนะคะ มีลักษณะเหมือนกระสวยนะคะ ยาวแหลม แหลมหัวแหลมท้ายนะคะ แล้วก็ผลผลิตดกมากๆค่ะ การดูแลนะคะ ปลูกลงดินอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ดินก็เป็นดินร่วนนะคะ เป็นดินร่วน ดินร่วนนะคะ เราก็จะมีการบำรุงนะคะ ปุ๋ยคอกที่เห็นนะคะ ตามพื้นดินนะคะ ก็ จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้คือขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ก็เวลาเราใส่ไปในพื้นดินนะคะ ก็จะทำให้ดินไม่เสียด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยมีแร่ธาตุอาหารดินไม่แข็งนะคะ นี่ค่ะ ออกดกมากนะคะ กิ่งนี้หนึ่งกิ่งก็จะมีหลายรุ่นด้วยกัน ถ้ามันออกดกก็จะต้องใช้ไม้ลวกนะคะ ช่วยปักค้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้ลูกมันละกับพื้นดินนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบรับประทานละมุดนะคะ กระสวยมาเลนะคะ เป็นละมุดที่รสชาติหวานกรอบนะคะ อร่อยมีผลผลิตทานได้ตลอดทั้งปีที่สำคัญดูแลง่ายนะคะ ไม่ต้องห่อผลผลิตนะคะ ก็สามารถไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่อผลผลิตนะคะ ก็วิธีการดูว่าละมุดแก่หรือยังนะคะ ก็ดูจากผิวของมันนะคะ ลักษณะ ผิวของมันก็จะเกลี้ยงเรียบๆนะคะ ไม่ค่อยมีขุยนะคะ ก็สามารถเก็บผลผลิตก่อนที่มันจะสุกนะคะ เอาไปวางนะคะ บ่มไว้ใช้ผ้าชุบน้ำคลุมนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชม ที่สนใจกิ่งพันธุ์ละมุดนะคะ เป็นระยะเวลาปีกว่าค่ะ ค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง หก หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก ก้า สี่ หก สี่ ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ รับประกันนะคะ กิ่งพันธุ์สายพันธุ์แท้ตรงปกนะคะ เป็นกิ่งตอนลงถุงพร้อมปลูกค่ะ แข็งแรงให้ผลผลิตแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเติ้ลช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายค่ะ